เราทำไมต้องลำบากขนาดนี้ทำไมเพื่อนเขาได้เรียนปริญญาตรีต่อทำไมเราต้องได้มากินข้าวในป่าช้า ประดับวุฒิพงษ์มหาโภคินตกุลนะครับก่อนเริ่มงานนะครับต้องบอกว่าเป็นคนที่เกเรเรียนช่างตอนนั้นชีวิตครอบครัวก็ลำบากนะครับไปโรงเรียนในกลางวันไปเรียนช่างตอนเย็นเป็นเด็กเสิร์ฟร้านหมูกระทะ เสิร์ฟเสร็จก็ต้องขึ้นไปร้องเพลงโฟล์กซองเพื่อแลกเงินกับวันละ150 บาทเสร็จไปร้องเพลงกลางคืนไปร้องเพลงในผับนะครับเลิกประมาณ 2:00 นแต่ละวันชีวิตก็เมาครับสิ่งที่ได้มาก็คือติดเหล้าครับ แต่คนเรานะครับจะมีจุดเปลี่ยนที่ชีวิตจะเอายังไง กลับมารู้สึกว่าอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาบอกว่าทันทีที่เปลี่ยนความคิดวิถีชีวิตทั้งชีวิตจะเปลี่ยน ตอน 2:00 นทั้งเมาทั้งง่วงมีแผ่นวิชาการแผ่นซีดีผมดูแผ่นนั้นก็ไม่รู้เรื่องหรอกครับจนประโยคสุดท้ายของแผ่นประโยคสุดท้ายวิทยากรบอกว่าจริงๆแล้วเราสำเร็จวันไหนก็ได้แต่อย่าลืมวันที่เราสำเร็จคนที่เรารักยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ผมต้องสำเร็จในขณะที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ผมจินตนาการเห็นภาพถ้าวันหนึ่งผมได้รถในฝัน แล้ววันนั้นเป็นวันที่รับรถแต่วันนั้นแม่กับพ่อไม่อยู่แล้ว ผมคงทำได้เพียงแค่เอารูปแม่เอารูปพ่อมาวางใส่เบาะรถเอามาลัยกรมากราบกับรูปภาพแล้วบอกว่าแม่ พ่อวันนี้ต้าสำเร็จแล้วนะต้าได้รถในฝันแล้ว คงเป็นแค่ลมปากที่ได้พูดกับรูปภาพแม่ก็คงไม่รู้ว่าความสำเร็จของลูกชายคนนี้เป็นยังไง วันนั้นต้าบอกตัวเองว่าต้าจะตั้งใจทำงานจะประสบความสำเร็จเพื่อพ่อกับแม่ ตอนที่เริ่มต้นไม่ได้พร้อมเลยครับเข้ามาตอนอายุ20ตลาดก็ไม่มี รถทำงานก็ไม่มียืมมอเตอร์ไซค์แม่มาทำงานแล้วก็ ไม่มีความพร้อมทุกประการเสื้อผ้าพี่ชายเอาให้นะครับก็เริ่มต้นด้วยความไม่พร้อมแต่เขาบอกว่าถ้าเราให้พร้อมชาติหน้าก็ไม่ได้ทำสิ่งที่ผมทำในวันนั้นคือตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำคิดถึงความสำเร็จทุกลมหายใจ วันแรกที่ไปลงภาคสนามยังจำได้ดีพักเที่ยงของวันนั้น จำได้ดีว่าเราจะไปนั่งกินข้าวศาลาริมถนนมันก็จะดูไม่ดีวันนั้นก็เลยหาป่าที่มันทึบๆที่ลูกค้าหรือที่คนผ่านไปผ่านมามองไม่เห็น ก็เข้าไปกินข้าวในป่านั้นระหว่างที่กินรู้สึกว่าขนลุกขนพองมากเลย เสร็จนะครับกินข้าวเสร็จดูนาฬิกา บ่ายโมงแล้วขับรถมอเตอร์ไซค์ออกจากป่านั้นแล้วก็เห็นป้ายเบอร์เริ่มเลยครับเขียนว่าสาธารณประโยชน์ป่าช้า วันนั้นน้ำตาไหล แล้วก็เกิดคำถามในใจมากมาย ถามตัวเองว่า เราทำไมต้องลำบากขนาดนี้ทำไมเพื่อนเขาได้เรียนปริญญาตรีต่อ งานนี้ไม่เหมาะกับเราเกิดคำถามต่างๆนานามากมายแต่สุดท้ายคำตอบในใจมันก็ชัดก็เพราะอยากสำเร็จเพื่อพ่อกับแม่ ในปีแรกของการทำงานตอนอายุ 20 ผมเจอปัญหามากมาย ผมร้องไห้แทบทุกวัน ผมทุ่มเททำงานทุกวันโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ตอน 20 ผมเป็นตัวแทน อายุ 21 ผมเป็นผู้บริหารหน่วย อายุ 23 ผมเป็นผู้จัดการ และอายุ 28 ผมเป็นเจ้าของสำนักงานที่อายุน้อยที่สุดในประเทศไทย จากการลองผิดลองถูก จากการทำระบบทุกสิ่งทุกอย่าง จุดเปลี่ยนที่ได้ไป ศึกษาดูงานที่อเมริกาทำให้วันนี้ Believe มีระบบที่ชัดเจนทำให้วันนี้ Believe มีระบบที่จะรองรับคนที่จะเดินเข้ามา เพราะนั้นไม่ต้องลองผิดลองถูก เพราะเราทำระบบไว้รองรับแล้ว เพียงแค่เข้ามาวันนี้เราก็เดินตามเราได้เลย แล้วก็มั่นใจว่าระบบที่เรามีเราสามารถสร้างหลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ คน และเราก็ success bring success ส่งต่อความสำเร็จให้น้อง ๆ อีกหลายชีวิตที่เดินตามมา งานเรามีคุณค่ากับคนมากเลยเนาะมันได้ช่วยหลาย ๆ คนช่วยหลาย ๆ เคส มันก็กลายเป็นความปิติ ความสุขใจ แล้วก็ยังบอกจริงนะว่าโอ้โหอาชีพนี้นะ มันได้ทำคำว่าคุณค่าจริง ๆ